เราทำตุ๊กตากระดาษมา เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะคะ ใครรู้จักชื่อคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลย เดี๋ยวเปิดดูพี่อูก่อนนะ
ไอ้ที่ทำให้น้ำเนี่ยมันหยดออกมาจากตรงนี้เนี่ย แพ้
อ๋อ
คนแรก
ต้องกะน้ำใช่ไหม
ใครทำน้ำล้นเหรอ
ใช่ ผมเริ่มให้ก่อนเลย
งั้นเราเรียงอย่างนี้เลยละกัน
อ่าผมคนแรกบอสลองปิด
ป้าป้ามัน
ไฟไหม
หนึ่
Oh my god
ง อืออย่างนั้นแหละลูกเซมาโซเด
เดี๋ยวแต่นี้ว้า
ผมช่วยลดน้ำเหรอลูก
ใช่แล้ว
ออกมาก่อน
เดี๋ยวเราแกะก่อน
ปล่อยปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาอยากกินก็ปล่อยเขา
ได้อันนี้
ตาบอส
พี่บอสกะดีๆนะ
เสียวหลังว่าบาบเลยมา
ดูนะมันล้นเมื่อไหร่โดนนะเออดูมันดำดูมันดำมันไก่เอาผมโดดนะ
นี่ ได้เป็นอันนี้
ดูนะ
เก็บก่อนนะคะ
ไม่ใช่ผมแน่ๆแล้วอ่ะ
ฮึบ
ไอ้
จับพิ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  มามีอันนี้หนูยกให้มามี
อุ้ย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 
ว้าว
เฮ้ยอย่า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 เขย่าเยอะ
เซวาโซเด
พอแล้ว พอแล้ว
อ่ะหนู
ลูกรักแม่ไหม
รัก
รักเท่าไหร่เติมเยอะๆ
ไง
โอเค
หนู
เสียวอ่ะ
โอเค
ไม่มึงจำไว้
เอ๊ะ
น่าจะเอ่อ แกะยังไม่ได้ และอีกอันนึงไม่รู้แกะได้ไหม โอเค ได้เป็นน้องอันนี้ และก็แกะอันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย